มุมแดง omoda C5 มุมน้ำเงิน BYD ATTO 3 มวยเด็ด7สีรถยนต์ EV คู่นี้ใครจะชนะศึกนี้ไปมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเกมจาก GUNSEEN นะครับ วันนี้มีมวยเด็ด7สีมาฝากกันนะครับนั่นก็คือศึกของรถยนต์2ค่ายนี้นะครับ เป็นรถยนต์รุ่นที่ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งอย่างแท้จริงเลยนะครับ แล้วก็มีหลายๆคนนั้นสนใจกันอย่างมากๆล้นหลามเลยนะครับ นั่นก็คือ omoda C5 และ byd atto 3 นะครับ ที่ต้องบอกว่านะครับรถยนต์2รุ่นนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษามวยนะครับ ก็ต้องเรียกว่าส่วนสูงเท่าน้ำหนักเท่าเป็นมวยตรงรุ่นกันอย่างแท้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขนาดมิติตัวถังรูปทรง หรือจะเป็นในส่วนของสเปคความแรงมอเตอร์ ระยะการวิ่งของแบตเตอรี่ และรวมถึงของราคาด้วยที่มีความใกล้เคียงกันแบบมาก ๆ เลย ก่อนอื่นเรามาดูราคาเปิดตัวกันก่อนนะครับสำหรับ byd atto 3 นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ ตัว Dynamic 410 นะครับราคา 799,000 บาท และรุ่น Premium 410 นะครับราคา 859,000 บาท และในส่วนของตัว Extended Range 480 นะครับ ราคาอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับ แล้วมาดูทางฝั่งของ omoda C5 กันบ้างนะครับ เปิดตัวด้วยกันครับ มี 2 รุ่นย่อยที่ขายนะครับ นั่นก็คือในส่วนของตัว omoda C5 Long Range Plus นะครับ ราคา 899,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว omoda C5 Long Range Ultimate นะครับ ราคา 949,000 บาท ก็ต้องบอกว่าฝั่งมุมแดงนี้เปิดตัวมาแบบว่าสดๆ ร้อนๆเลยนะครับ ใช้ชื่อแบรนด์มาขายว่า Omoda and Jaecoo นะครับ เป็นแบรนด์ยนต์ครับภายใต้บริษัทของ Chery Automobile นะครับ ก็มีการส่งรถยนต์ขายออกหลากหลายประเทศมากมายนะครับ ในประเทศอื่นอาจจะขายชื่อว่า OMODA E5 นะครับ แต่ในไทยก็มีการตัดสินใจใช้ชื่อ C5 นะครับมาทำตลาดนั่นเองนะครับผม มาดูมิติตัวถังของทั้งคู่กันนะครับ omoda C5 มีความยาวอยู่ที่ 4.42 เมตร กว้าง 1.83 เมตร สูง 1.58 เมตร ระยะฐานล้อ 2.63 เมตร ส่วนทางฝั่ง byd atto 3 นะครับ มีความยาวอยู่ที่ 4.45 เมตร กว้าง 1.87 เมตร สูง 1.6 เมตร ระยะฐานล้อ 2.72 เมตร จะเห็นได้ว่ามิติตัวรถนั้นมีความใกล้กันมากๆ แต่ Atto 3 นั้นอาจจะได้เปรียบในส่วนของฐานล้อที่ยาวมากกว่า มาดูหน้าตาของตัวรถกันนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์นะครับ ในส่วนของ omoda C5 เนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามีความสปอร์ตมากๆนะครับ รูปร่างดูปราดเปรียวหน้าตาดูโฉบเฉี่ยว ไฟหน้า LED ที่เด่นชัดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันมีความ เท่แล้วก็ทันสมัยมากๆนะครับ ส่วนทางฝั่ง Atto 3 นะครับก็ต้องบอกว่าสายพรีเมียมน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะครับ เพราะว่าหน้าตาตัวรถนั้นออกแบบมาได้หรูหรานะครับ ถึงแม้หน้าตาจะดูหรูเรียบง่ายนะครับ แต่แฝงมาด้วยความแข็งแกร่งบึกบึนนะครับ พร้อมเลยทุกสถานการณ์ แต่โดยรวมก็ถือว่าหน้าตาทั้งสองคันก็ถือว่ามีความสวยงามกันคนละแบบนะครับ จะเน้นหรูหรือเน้นเท่อะไรก็ว่าไป แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือดูแพงกันทั้งคู่เลย ไฟหน้านะครับเป็นแบบ LED เต็มระบบ เปิดปิดอัตโนมัติ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าทาง C5 มีเด่นกว่าตรงที่มีไฟ corner light ด้วยนะครับ เวลาเราหักพวงมาลัยเลี้ยว หรือเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟตรง corner เนี่ยก็จะติดมาให้ในบริเวณข้างนั้นครับ เสริมความสว่างขึ้นไป และบริเวณกระจังหน้าของทั้งคู่นะครับ ก็จะมีในส่วนของกล้องมองด้านหน้า หรือกล้องมองรอบคันมาให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าทาง omoda C5 นั้นก็จะมีความ เด่นกว่าตรงที่ว่าสามารถ generate มุมองศาของภาพได้มากกว่า 310 องศานะครับ โดยสามารถ generate ภาพได้สูงสุดถึง 540 องศาเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้นะสามารถ generate ภาพมุมมองของใต้ท้องรถได้ด้วยนั่นเอง บริเวณกระจกบังลมหน้านะครับ ก็มีในส่วนของกล้อง ADAS นะครับ เป็นระบบช่วยขับขี่นะครับ Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Lane Departure Warning และในส่วนถึง Emergency Braking อะไรพวกนี้ก็มีมาให้เหมือนกันทั้งคู่นะครับอ่ะและต่อไปมาดูในส่วนของหัวใจการขับขี่กันบ้างนะครับ ความแรงของมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งคู่นั้นแทบจะเรียกได้ว่าเท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ 204 แรงม้าเท่ากันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าแรงบิดของ C5 นั้นมีมากกว่านิดนึงนะครับ อยู่ที่ 340 นิวตันเมตร กับ 310 นิวตันเมตรนะครับ ให้อัตราเร่ง0ถึง100นะครับ อยู่ที่ 7.2 วินาที และ 7.3 วินาทีตามลำดับ ความจุของแบตเตอรี่นะครับ omoda C5 มีอยู่ที่ 61 กิโลวัตต์อาวนะครับ สร้างระยะทางได้สูงสุดถึง 505 กิโลเมตรต่อ 1 ชาร์จ มาตรฐาน NEDC หรือ 430 มาตรฐาน WLTP และในส่วนฝั่งนี้นะครับ แบตเตอรี่มีอยู่ที่ 60.4 กิโลวัตต์นะครับ ก็ต่างนิดนึงนะครับ สร้างระยะทางได้อยู่ที่ 480 กิโลเมตรต่อ 1 ชาร์จ NEDC หรือ 410 กิโลเมตรต่อ 1 ชาร์จแบบ WLTP นะครับ ในเรื่องของระยะทางนะครับ ก็ดูเหมือนว่า omoda C5 ก็จะกินแต้มนี้ไปอีกแล้ว ต่อไปเดี๋ยวมาดูดีไซน์ด้านข้างของทั้ง 2 คันกันนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่า omoda C5 นะครับจะมีความเป็น สปอร์ตมากกว่านะครับ ก็คือในส่วนของดีไซน์รถนะครับ จะดูเป็นเหมือน SUV Coupe นิดๆนะครับด้วยทำที่ตัวรถนั้นมีท้ายแนว slope ลงเป็นแบบ fastback นะครับ ก็สายวัยรุ่นน่าจะถูกใจในส่วนของคันนี้ แต่ถ้าเป็น Atto 3 นะครับ ก็จะมีความแบบสไตล์รถยนต์ SUV แท้จริงมากกว่านะครับ ในส่วนของสายครอบครัวก็คงจะถูกใจคันนี้นะครับ ล้อทั้งสองคันนะครับ มีขนาด 18 นิ้วเท่ากันทั้งคู่นะครับ และสำหรับใครที่ไม่ชอบในส่วนของหลังคา Panoramic Sunroof นะครับ ทางด้านของ C5 นะครับ ก็จะเป็นหลังคาแบบ Moonroof นะครับ ก็คือมีกระจกแค่ครึ่งเดียวนะครับ มันก็ดีแหละเวลาตอนช่วงเวลาเราขับรถกลางวันเนี่ย มันจะได้ไม่ร้อนมากนัก กระจกด้านข้างนะครับ มี Blind Spot Monitoring เหมือนกันทั้งคู่นะครับ มีกล้องมองด้านข้างมาให้ และมือจับแบบ keyless entry เราไล่มาถึงที่ด้านท้ายกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่า ไฟท้ายของ omoda C5 นั้นสวยถูกใจผมจริงๆนะครับ ยิ่งเป็นตอนกลางคืนนะครับ เวลาเราเห็น detail ของไฟ LED เส้นๆเหล่านี้แล้วเนี่ย โอ้โห มันเท่สปอร์ตมากๆนะครับ ส่วนของ BYD Atto เนี่ยเราก็อาจจะด้วยความที่อาจจะเคยเห็นมานานมากกว่านะครับ ก็เลยจะรู้สึกแบบเฉยๆกับมันนะครับ แต่โดยรวมนะครับก็คือท้ายทั้งคู่อาจจะให้อารมณ์ที่แตกต่างกัน แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยก็คือในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าของทั้งคู่นะครับ ที่ให้มาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่พอเห็นกวาดสายตาเข้าไปแล้วก็เห็นว่า ท้ายเนี่ยมันดูอาจจะไม่เท่ากันนะครับ คันนี้ดูลึกกว่าใช่ไหมก็จริงครับ ในส่วนของ Atto 3 นะครับก็ได้เปรียบไปในส่วนของ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายครับอยู่ที่ 440 ลิตรกับ 380 ลิตรนั่นเองเอาละครับตอนนี้เราอยู่ที่ภายในกันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็ดูว้าวทั้ง 2 คันเลยนะครับ แต่ว่าคนละสไตล์เท่านั้นเองนะครับ คัน C5 เนี่ยก็จะออกแนวแบบว่าเอ้ยมันดู modern modern เท่ๆหน่อยนะครับ ถ้าใครชอบแบบว่าสไตล์แบบล้ำๆอวกาศอวกาศก็อาจจะต้องเป็น Atto 3 เนาะทางด้านของหน้าจอของ OMODA นะครับมันก็จะเป็นจอยาวติดต่อกันแบบนี้นะครับ เป็น 12.3 นิ้วของจอตรงกลางและ 12.3 นิ้วของเรือนไมล์นะครับ ส่วนทางด้านของ BYD นะครับก็จะเป็น 15.6 นิ้วจอใหญ่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เป็นเรือนไมล์เล็กๆ 5 นิ้วนะครับ ก็ส่วนตัวผมชอบแบบว่าให้เรือนไมล์เนี่ยมันมีความใหญ่กระจ่างตามากกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าเรือนไมล์เล็กเนี่ยคือมันแสดงผลอะไรต่างๆได้น้อยและเราเองก็ดูมันลำบากด้วยนะครับ ถ้าเป็นเรือนไมล์ใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะทำอะไรได้เยอะแยะพวกฟังก์ชันต่างๆ เรา setting ได้เยอะ วัสดุของห้องโดยสารรถทั้งคู่นะครับ ก็จะเน้นแนวบุนุ่มนะครับบริเวณคอนโซลหน้าตรงกลางที่พักแขนแผงประตูอะไรต่างๆ ก็จะให้ความรู้สึกของความหรูพรีเมียมมีราคานะครับเบาะนั่งของทั้งคู่นะครับ ก็ดูแล้วดีไซน์เนี่ยเป็นแนวเบาะทรง bucket sport เหมือนกันนะครับ ถ้านั่งก็ค่อนข้างที่จะดูโอบกระชับตัวดีนะครับ แล้วก็ เรื่องขององศาเนี่ยก็คือ ไม่ได้ปวดหลังมากเนาะผมนั่งขับนานๆก็รู้สึกว่ายังโอเคนะครับสำหรับเบาะก็ถือว่านั่งแล้วไม่ค่อยมีความแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือนี่ครับในส่วนของแอร์นะครับแอร์ของ C5 นะครับจะเป็นแอร์2โซนนะครับปรับอุณหภูมิแยกอิสระได้ซ้ายขวาเลยนะครับในส่วนของ Atto 3 จะเป็นอุณหภูมิเดียวทั้งคันนะครับ แยกก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาตีกันเวลาแบบไอ้คนซ้ายมันหนาวไอ้คนขวามันร้อนอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วก็สำคัญก็คือมีในส่วนของแอร์เป่าลมเบาะที่นั่งด้วยนะครับ โอ้สบายทีนี้เย็นฉ่ำก้นกันเลย พื้นที่เก็บของของทั้งคู่ก็ดูแล้วเหมือนจะมี ใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าโอ้โหของ OMODA ตรงข้างล่างนี้โคตรใหญ่เลยนะครับ ตรงพื้นที่เก็บของชั้นล่างเนี่ยใหญ่ยาวมาก และที่พวงมาลัยของ omoda C5 นะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวจับสายตาเรานะครับ ว่าโฟกัสอยู่บนถนนอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเรามัวแต่ไปมองนู่นมองนี่touch จอเวลาขับเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมา ส่วนใครที่ติดใจเรื่องที่นั่งตอนหลังของ omoda C5 นะครับว่าหัวจะติดหลังคาไหมเห็นหลังคาเตี้ยนะครับผมนั่งให้ดูเลยแล้วกันนะ ถ้าเห็นภาพเทียบกันแล้วแบบนี้จะเห็นว่าพื้นที่เหนือหัวมันไม่ได้ติดขนาดนั้นนะครับ มันก็จะมีพื้นที่เหลืออยู่เหมือนกัน แล้วก็นอกจากหัวแล้วพื้นที่วางขาก็ยังยาวเหลือๆเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่เบาะของ OMODA จะเน้นแนว แน่นๆ กันเมื่อย แต่เบาะของ BYD นะครับจะออกนุ่มแล้วก็ยวบกว่านิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ชอบกัน ก็ต้องมาลองสัมผัสมาลองนั่งด้วยตัวเองครับ แล้วจะรู้ว่าชอบแบบไหน ในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะครับ คันนี้ก็ให้ลำโพงแบรนด์มานะครับ เป็นลำโพงแบรนด์จากโซนี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ขนาดฟังวิทยุยังเพราะเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีไฟล์เพลงเสียงดีๆมาเสียบ USB จะเพราะมากกว่านี้เอาละครับส่งท้ายคลิปด้วยสิ่งที่ได้รับ จากหลังการขายก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ warranty นะครับ omoda C5 นะครับจะได้ในส่วนของ warranty พวกตัวรถ พวกมอเตอร์ขับขี่แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 8 ปีหรือ 200,000 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเทียบกับ Atto 3 นะครับจะอยู่ที่ 8 ปีเหมือนกันแต่ว่าระยะทางอยู่ที่ 160,000 กิโลเมตร แต่ถ้าพูดถึงว่าปีเท่าโอเคมันเท่า แต่ถ้าเกิดพูดถึงโลเนี่ยมันต่างกันถึง 40,000 โลนะครับผมมองว่าในส่วนของ 40,000 โลเนี่ยมันเยอะนะเราใช้งาน 40,000 โลเนี่ยเผลอๆได้อีก ประมาณสัก 2 ปี 3 ปีได้เลยนะครับเอาละครับก็ถือว่าเป็นการจบแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการรีวิวตัวรถยนต์ omoda C5 และ BYD atto 3 ถ้าชอบคลิปรีวิวสไตล์เปรียบเทียบแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กดติดตามกันไว้นะครับ วันนี้ผมเกมจาก GUNSEEN ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ